ลูกระนาดเป็นเหตุสังเกตได้สรุปแล้วใครผิดคุณผู้ชมครับคือวันนี้ในรายการโหนกระแสเนี่ยก็นำเสนอเรื่องนี้นะครับเรื่องของการสร้างลูกระนาดแล้วโดนรื้อทิ้งนะฮะคือผมแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับคือกลุ่มของคนในชุมชนแล้วก็กลุ่มของคนในหมู่บ้านนะครับกลุ่มของคนในชุมชนก็คือผู้นำชุมชนวันนี้มาออกในรายการโหนกระแสรวมถึงกลุ่มในหมู่บ้านก็จะเป็นคุณหมอนะฮะคือคุณหมอเนี่ยเขาไปรื้อลูกระนาดที่ทางผู้นำชุมชนเนี่ยเขาสร้างเสร็จแล้วนะฮะถามว่าไปรื้อทำไมนะครับเพราะคุณหมอเนี่ยเขามองว่าลูกระนาดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันรำคาญเข้าบ้านแล้วมันไม่ได้มาตรฐานด้วยนะฮะนี่ผมนี่ให้ดูนี่นะครับผมวาดแผนที่ไว้นะครับอาจกลับหัวนิดนึงนะครับคือนี่เป็นหมู่บ้านนะฮะอันนี้เป็นชุมชนนะครับคือถ้าขับรถตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยเข้าหมู่บ้านเลยนะครับแต่ถ้าเลี้ยวมาทางนี้นี่เข้าชุมชนนะครับทีนี้ทางเป็นทาง two way นะฮะคือมันเป็นทาง two way แล้วถ้าเกิดว่าคนในชุมชนเนี่ยออกมาแล้วจะเลี้ยวมาตรงนี้แล้วคนในหมู่บ้านขับรถมาอย่างนี้โดยที่ไม่เบรกเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็คือถนนมันเล็กนะฮะถนนมันเล็กนะครับแล้วมาสร้างลูกระนาดตรงนี้นี่1 2 3นี่3ลูกตรงนี้นะครับคุณหมอเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยลูกระนาดมันไม่ได้มาตรฐานแล้วมันรู้สึกว่าทำไมผมจะต้องมาโอ้โห รถนี่โยกมันตึกตึกตึกอย่างนี้เลยนะฮะทำไมต้องมาอะไรแบบนี้ด้วยเขาไม่โอเคก็เลยรื้อทิ้งซะเลยนะฮะทั้งที่คนในชุมชนเนี่ยนะครับ เขาก็ไปขอรายชื่อมา12รายชื่อเพื่อเสนอเทศบาลนะครับแล้วก็เทศบาลก็มาทำนะครับอันนี้เทศบาลเป็นคนทำแล้วทีนี้ คุณหมอเนี่ยมารื้อโดยที่ รื้อเองเลยอ่ะไม่ได้ขอใครก็รื้อเลยนะครับไอ้ตรงเนี้ย หลายคนนะก็มองว่าเอ๊ะคุณหมอมีสิทธิ์อะไรไปรื้อของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าคุณหมอก็ให้เหตุผลนะครับว่า ไอ้ตัวลูกระนาดเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานเขาก็มีการเอาหลักฐานมายืนยันว่ามันเป็นผมก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรนะฮะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบเกณฑ์ในการสร้างพวกลูกระนาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณหมอก็มองว่ามันไม่ได้มาตรฐานแล้วว่าไม่ควรจะสร้างตรงนั้นนะครับซึ่งมันเป็นทางที่คนเนี่ยจะชะลออยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนในชุมชนเนี่ยเขามองว่าไอ้ตรงทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยพอมันตรงไปปุ๊บคนรถมันก็ขับไปเลยถูกไหมฮะแต่พอ คนในชุมชนขับออกมามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แล้วมันก็เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับพอคุณหมอไปรื้อเนี่ยแล้ว ผู้นำชุมชนนะฮะเขามาถึงก็ถ้าดูตามคลิปนะฮะถ้าดูในคลิปเลยใครที่เห็นคลิปก็จะเห็นว่าก็มีทั้งพูดคำหยาบนู่นนี่นั่นก็เอาง่ายๆวางมวยใส่ชุลมุนกันนะฮะโดยที่คุณหมอก็บอกว่าฝั่งเขาเป็นคนเริ่มก่อนฝั่งผู้นำชุมชนเริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ภาพที่เห็นอาจจะเป็นภาพที่คุณหมอเนี่ยยกไม้กวาดขึ้นมาฟาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ชุลมุนกันนะครับเรื่องของวิวาทก็เดี๋ยวรอนะฮะแต่มันยังหาบทสรุปไม่ได้เลยว่าสุดท้ายแล้วควรจะสร้างลูกระนาดตรงนั้นหรือไม่เอาคุณผู้ชมลองดูนะฮะมันควรจะมีไหมตรงเนี้ย1 2 3ตรงเนี้ยควรจะมีหรือเปล่าคือเราเองเนี่ยพอมันดูกระดาษนี้มันอาจจะไม่รู้นะครับต้องไปดูที่สถานที่จริงว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไงอ้าวคุณผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันว่าใครผิดใครถูกผู้นำชุมชนหรือคุณหมออยู่ทีมใครฮะ